สำหรับอันนี้ก็เป็นกล้วยเทพพนมเนาะครับพี่น้อง กล้วยเทพพนมก็จัด อยู่อีกประเภทของหายากนะครับ สังเกตเห็นบ่พี่น้อง แม้กระทั่ง กล้วยเขาสิหันเข้าหากันนะครับ ก็ก็สิคือ คือจั่งเฮาพนมมือนะครับ เขาจั่งเอิ้นว่ากล้วยเทพพนมเนาะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นของหายาก ต้นเขาสิสูงสูงคักพี่น้องก็อยู่ประมาณจัก สี่เมตรห้าเมตรพู้นล่ะครับ อันนี้ก็บ่าวนนท์ซูมให้เบิ่งใกล้ๆนะครับพี่น้องเพื่อสิได้เห็นชัดๆนะครับ ลักษณะหวีเขาก็สิอยู่ประมาณนี้บ่เกินเจ็ดหวีนะครับพี่น้อง เออเครือหนึ่งก็สิบ่เกินเจ็ดหวี หวีหนึ่งก็สิประมาณยี่สิบหน่วยนะครับ แล้วสังเกตเบิ่งนะครับพี่น้องอ่าเขาสิเอาหันหัน หันหน่วยมันเข้าหากันแล้วก็อยู่ติดกัน มันบ่ได้มันบ่แม่นกล้วยตีบหรือว่าแม่นอิหยังเดะพี่น้องเขาสิติดกัน แต่ว่าเวลา เวลากินนี่เราก็เวลามันสุกเราก็แกะออกกิน มันก็สิเป็นหน่วยไผหน่วยมันเนาะครับพี่น้อง อันนี้ก็ จัดได้อีกเป็นกล้วยประเภทหนึ่งนะครับสำหรับสวนเกษตรบ่าวนนท์ก็พยายามสิอนุรักษ์พันธุ์มันไว้เนาะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกต้นหนึ่งก็อยู่ในกอเดียวกันนี่แหละครับพี่น้อง มันจะอยู่ด้านนี้ นะครับ น่ะเห็นบ่ครับพี่น้อง เนี่ยครับ ใกล้ใกล้สิได้ตัดแล้วล่ะครับพี่น้องเนี่ย เนี่ยลักษณะเขาสิบ่แตก บ่แตกต่างกันครับ <coughs> ลักษณะเขาบ่แตกต่างกันครับพี่น้องสิมีประมาณ หกเจ็ดหวีเนี่ยครับพี่น้อง หวีที่สวยที่สุดก็ประมาณหวีที่ สามที่สี่ที่ห้าเนี่ยครับพี่น้องเออหวีแรกๆเขาอาจสิบ่บ่ค่อยสวยปานใดเพราะว่า มันสิแหงนหน้าขึ้นแล้วพอหวีที่สองที่สามนี่เขาสิ ประกบหน้าเข้าหากันก็สิคือ คล้ายๆเฮาคนเฮาพนมมือเนาะครับพี่น้อง อันนี้ก็จัด จัดประเภทหายากเนาะครับ ต้นเขาสิสูงครับสำหรับกล้วยเทพนมเนาะครับถ้าบำรุงเขาดีๆได้แฮ่งสูงครับพี่น้องแฮ่งสูง อืม แฮ่งสิสูงเนาะครับ อันนี้บ่าวนนท์บ่ค่อยได้บำรุงเขาเท่าใดแล้วก็เอาใส่แต่ขี้ไก่นะครับพี่น้อง เนี่ยสิเบิ่งทางล่างสังเกตถุงขี้ไก่นะครับพี่น้อง เนี่ยครับ กระสอบขี้ไก่เด้ครับพี่น้องบ่เป็นหยังได้นี่ เนี่ย ที่เห็นขาวๆอยู่นี่คือกระสอบขี้ไก่ก็คือเอาใส่ใส่ใส่ไว้บ่ได้เอาไว้ติดโคนนะครับพี่น้องเอาห่างๆโคนเขาไว้ นะครับ แล้วก็ ถิ่มไว้จั่งซี้ก็บ่ได้ ฉีดยาบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับพี่น้องก็เป็นกล้วยที่ ทนนะครับ เป็นกล้วยที่ทน ทนหนอน ทนด้วง ทน ทุกๆอย่างล่ะครับพี่น้อง เออบ่คือกล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้าเขาสิบ่ค่อยทนเนาะ กล้วยน้ำว้าเขาสิเป็นพายเป็นหยังแต่ว่ากล้วยอะ พวกกล้วยพนม กล้วย อ่า นาคนะครับ กล้วยพนม กล้วยนาค กล้วยหอมพวกเนี้ยเขาสิทนต่อโรคนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ นิยมปลูกเนาะครับพี่น้อง นิยมปลูก เออ นิยมปลูกไว้ เพราะว่า อ่า มันเป็นของหายากแล้วสวนเกษตรบ่าวนนท์ก็สิพยายามไปเห็นของแปลกๆก็สิพยายามซื้อมาเนาะครับถ้าเห็นของแปลกๆแล้วก็สิเอามาสะสมไว้สะสมไว้เนาะครับเออสิเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นสวนกล้วยแปลกเนาะครับสิบ่บ่นิยมเฮ็ดคือจั่งทางผู้อื่นเขาเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งกล้วยชนิดหนึ่งเป็นไฮไลท์ของงานเลยครับตอนนี้กำลังสุกครับพี่น้องสุกคาเครือครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ